เนี่ยฮะฉันเห็นนะพี่เนี่ยมาหาเบญจวรรณเขาทุกวันเลยมันเป็นยังไง
อ้าวก็หนูรักของหนูอ่ะ
อ้าวแล้วรักเขาชอบเขาแล้วบอกเขาหรือยังเนี่ย
ไม่กล้า หนูเขิน
ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรารักเขาชอบเขาเราก็ไม่บอกให้เขารู้ว่าเราน่ะรักเขา
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
โอเค
โอ้โห
ตายแล้ว นี่ไม่มีใครรู้จริงๆเลยเหรอว่าพี่แมวอยู่ไหนเนี่ย
เบญจวรรณจ๋า
อ้าว พี่สมาน ตายแล้ว โธ่เบญจวรรณก็นึกว่าใคร นี่พี่สมานมาหาเบญจวรรณทุกวันเลยนะ มาบ้านเบญจวรรณเนี่ย ต้องแอบชอบใครแถวนี้แน่ๆเลย
นั่นน่ะสิแอบชอบหมา
ใช่แอบชอบใครอ่ะ
มีหนำซ้ำวันนี้แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยนะพี่
ใช่ พี่หมานมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
วันนี้พี่มีอะไรจะบอกเบญจวรรณ
เอาเลยเอาเลย
บอกเบญจวรรณ
เอาเลยเล่า
บอกอะไรเล่า
ฟังดีๆเลยนะพี่จะบอกแล้วนะ
ได้ บอกมาได้เลย บอกเบญจวรรณด้วย
บอกเลยพี่หมาน
มีเรื่องอะไร
อยู่เฉย
ตาหวานเชียว
อ่ะ
มา จะก้าวหมดไป ถึงชายคนหนึ่ง
ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้ แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว
จับแก้มนี้
อยากเกี่ยวใจเธอ มาคอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
ตายแล้ว
ต้องอย่างนี้ดิ
หอมแบบนี้ได้เลยเหรอ อ้าวว่าไง
มา จะก้าวหมดไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้
ว่า
อยากมีรักสักที ใจนี้ เดียวได้
หล่อใช่ไหม
มา นะ เพราะรัก ใจ ถ้าเธอมาใกล้ถึงหัวใจ จะสั่น
มองหน้าสิ
เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันมันรักว่าใช่เลย คิดถึงแต่เธอ เชื่อ ไง
นี่เหรอ
อยากบอกรักเธอ จังเลย หัดร้องมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยากกว่า หัดรักมันยากนักเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา
วิชาอะไรอ่ะ
อยากรู้ภาษา บอกรักเธอจังเลย
ตายแล้ว
ยังมือใหม่ไม่เคยไม่รู้เลยวิธีบอกรัก มือใหม่ เจอก็ได้ แค่พัก ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไง ดี จะเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอจัง คิดถึงแต่เธอ จัง
จริงหรือเปล่า
อยากบอกรักเธอ จังเลย
ว่าไงอีกนะ
หัดร้องมันยากนะเอ้ยหัดรักมันยากกว่า
ร้องเพราะด้วย
หัดรักมันยากนะเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษา บอกรักเธอบ้าง
โอ้
มีซ้อมด้วยอ่ะ ยังมือใหม่ไม่เคยไม่รู้เลยวิธีบอกรัก เจอก็ได้แค่พัก ปากหนัก
ทำไม
ไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไง ดี
อันนี้จิก
จะเอาอย่างนี้เธอว่าดี บอกรักฉันก่อนได้ ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้าง
โอ้ยเอียงอะไรขนาดนั้นแล้วน่ะ
คิดถึงแต่เธอ จัง อยากบอกรักเธอ จังเลย มา จะก้าวหมดไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึง
ไอ้หมาไอ้หมา
แบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้ แต่ มึง อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาคง เพราะพี่รักน้อ
ลูก
ง คนเดียว
รักเป็นจวันและห้ามมีคนอื่น
ไอ้หมาน
สวัสดีจ้ะพ่อ
โอ้โห ใครพ่อเอง
ก็ลุงไงพ่อตาในอนาคต
โอ้โห
โอ้โห
ฟันหล่อขนาดนี้จะมีเมีย โนพันฟันยังไม่หมดปากเลย
นี่ ท่าทางจะติดพ่อมาหน้าดูเลยนะเนี่ย
เออ อีเมลต้องฟาดหน้าเลย
โอ้ย
มาทำไมมาทำไมมาทำอะไรนี่อย่าบอกนะว่า
เอ๊
ครับผมรักเบญจวรรณ
โอ้โห
แมนมาก
ไอ้หมาน ตอนนี้มึงมาทุกวันนี่มึงมาชอบไปจวานว่างั้น ฮะแล้วรักจริงหวังแต่งหรือเปล่าเนี่ย
รักจริงครับ
โอ้โห ไอ้นี่มันเห่าจริงนะ
ถึงว่าดิหลังโรงลิเกเห็นไปนั่งเฝ้ากล่องนางเอกทุกวันเลยนะ
เออมันก็ต้องหมายปองบ้างเห่าจริงเห่าติดใครเห่าติดใคร
ห้าวติดตา
อุ้ยป้าชื่ออะไรอะลูก
เฮ้ยอย่าไปติดมันมากป้ามงอะ
ป้าชื่ออะไรป้าหนูอะ
ไม่ต้องถาม
ออนไลน์นะคะ
เอางี้ รักกันชอบกันลุงไม่ว่า
ขอบคุณพี่ภาคินนะคะ
แต่เองต้องทำให้ถูกต้องตามประเพณีนะไอ้หมาน นี่ไปหางานทำเก็บเงินสักก้อนมาสู่ขอเบญจวรรณจะทำได้ไหม
ทำได้ครับ
แน่ใจนะ
โอ้โห
เออถ้าทำได้นู่นเลยเข้าเมืองหลวงไปสมัครหางานทำแล้วเดี๋ยวจะให้เบญจวรรณเขารอเองอันนี้ล่ำลากัน
ขนาดตัวเท่านี้มันยังมีแฟนแล้วเนี่ย
เด็กมันก็มีความรัก
แล้วถ้าโตแล้วขนาดไหนเนี่ย
ไปบอกลาเบญจวรรณก่อนพี่ เดี๋ยวเราต้องไปหางานทำไปบอกลาเขาก่อน
เบญจวรรณ รอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมานะ
ทำไม
อีก2 ปีเจอกันนะ
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง
แน่เว้ยแน่เว้ย
เป็นไง สองปีโตทันนะบอกให้
พ่อฟันน้ำนม
อีก2 ปีโตไว้เดี๋ยวไหว้พ่อพาไปเที่ยว
เที่ยวไหน
โอ้โห
เที่ยวไหนอ่ะ
เที่ยวต่างประเทศพาไปทัวร์
นี่แกจะเที่ยวไหวไงฮะกว่าจะถึงนั่นแกไม่นั่งจุดธูปนะพอแก่แล้วไง
อีนี่เขาลูกใครเนี่ย
แล้วมาเกี่ยวอะไรกับบ้านกูเนี่ย
ตีมึงใกล้สุด
พ่อจ๋า
เอเจวันแหมหวานเสน่ห์จังเลยนะไอหมามาทุกวันเลย
เนื้อหอม
พี่หมานี่เด็กเล็กนะอย่าใส่ใจเลยนะจ๊ะพ่อแต่พ่อจ๋า
เออ